ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Morning Fit with Zara ค่ะ ออกกำลังกายง่ายๆไปด้วยกันสำหรับวันนี้ค่ะ Mat Series ค่ะ ก็จะช่วยลดกระชับ firm กระชับนะคะ รูปร่างต้นขาของเราค่ะ วันนี้ครูซาร่าจะนำทุกคนนะคะ ให้มาออกกำลังกายไปด้วยกันบน mat เลย วันนี้มีนางงามของเรานะคะ มาสองคนซ้ายและขวาด้วย ว่าแล้วเรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ วางมือด้านหน้า มือวางนะคะ ใต้ระดับหัวไหล่ จากนั้นค่ะ ค่อยๆยกเข่าขึ้นมาชิดอก จากนั้นดันขาขึ้นด้านบน เกร็งสะโพกไว้ต้นขาดึงเข่าชิดอก หายใจออก หายใจเข้า ตอนที่เราดึงเข่าเข้ามาที่ชิดหน้าอกค่ะ ขึ้น ท่านี้ช่วย firm กระชับและให้เรานะคะ เกร็งในส่วนของสะโพกเวลาเตะต้นขาขึ้น ห้า ขออีกห้าครั้งค่ะ ดึงเข่าชิดอกไปช้าๆสำหรับคนที่เริ่มต้นออกกำลังกาย ขึ้นมา เจ็ด ดึงเข่าชิดอกไปช้าๆ เกร็งสะโพกต้นขา ขออีกหนึ่งครั้งค่ะ ท่านี้นะคะ สะโพกสวยๆ ลดเซลลูไลท์ต้นขาสวยค่ะ และวางเข่าลงช้าๆ จากนั้นค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ ดึงเข่าขึ้นมาชิดอกก่อนอันดับแรก จากนั้นเตะขาขึ้นไปเยี่ยมมากค่ะนักเรียน ดึงเข่าชิดอก เกร็งสะโพกเตะขาขึ้นด้านบน เกร็งหน้าท้องเวลาเราดึงหัวเข่าเข้ามาชิดอก สิบครั้งค่ะ ท่านี้นะ จะช่วยให้ต้นขาของเรากระชับกล้ามเนื้อสะโพกของเราทำงานมากขึ้น ดึงขึ้น เกร็งหน้าท้องเวลาดึงเข่าชิดอก และเวลายกขาขึ้นเกร็งสะโพก หายใจเข้าออกให้ถูกต้องค่ะ หายใจเข้าดึงเข่าชิดอก หายใจออก ดึงขาขึ้นด้านบน อย่ากั้นลมหายใจขออีกหนึ่งครั้ง เข่าชิดอก จากนั้นดึงขาขึ้นด้านบน วางเข่าลงไปด้วยกันช้าๆนั่งทับสะโพกโน้มลำตัวลงมา สำหรับวันนี้นะคะ เราจะออกกำลังกายแบบเริ่มต้น คนไม่เคยออกกำลังกายก็สามารถลุกขึ้นมาทำได้ จากนั้นค่อยๆดึงลำตัวขึ้น อยู่ในโพสิชันเดิมค่ะ จากนั้นขายืดตรง ขายืดตรงนะคะแตะสลับเป็นท่าเรนโบว์ค่ะ ยก ซ้าย ขวาอ่าแตะสลับเลยสำหรับคนที่แข็งแรงก็สามารถยกสูงขึ้นได้ คนที่เพิ่งเริ่มต้นเตะสลับพยายามคว่ำสะโพกลง นะคะอย่าให้ลำตัวเอี้ยวไปมาล็อกลำตัวนิ่งๆมือวางใต้ระดับหัวไหล่เกร็งหน้าท้องเกร็งลำตัว ตามองตรง เวลาเตะขาข้ามไปและข้ามมาเนี่ยนะคะสะโพกของเราจะทำงานต้นขาของเราจะทำงานเพิ่มมากขึ้นขออีกสองครั้งค่ะ หนึ่ง ฮึบเยี่ยมมากและสองดึงเข่ากลับมาสุดท้ายมาเปลี่ยนข้างแล้วยืดขาออกไปก่อนอันดับแรกเกร็งสะโพกต้นขา เตะทำไมถึงเรนโบว์เวลาเราวาดขาสำหรับ advance วาดสูง สำหรับพื้นฐาน ง่ายๆแบบนี้เลย เกร็งสะโพกต้นขาด้วยคว่ำสะโพกไว้อย่าให้ลำตัวเอี้ยวไปมาล็อกลำตัวนิ่งๆเกร็งหน้าท้องมือวางใต้ หัวไหล่ของเราเลย เยี่ยมมากค่ะ ออกกำลังกายสำหรับผู้เริ่มต้นในรายการ Morning Fit with Zara ค่ะ ขออีกสองครั้ง เยี่ยมไปเลย มา จากนั้นค่ะดึงขากลับมานั่งคุกเข่ากดสะโพกลง ยืดหัวไหล่ออกไปไกลๆก้มศีรษะลง หายใจเข้าออกสิบลมหายใจ ยามเช้าเมื่อเราออกกำลังกายร่างกายได้รับออกซิเจนมากขึ้นก็จะทำให้หัวใจของเราแข็งแรงมากขึ้นดึงลำตัวขึ้นค่ะ จากนั้นยกขาออกไปด้านข้าง เห็นไหมคะถ้าเกิดว่าเรายกข้างสูงไม่ได้เรายกออกไปแค่นิดเดียวพอ นิดเดียวพอค่ะจากนั้นแตะขึ้น และแตะลงที่พื้น ท่านี้ช่วยลดต้นขา เราจะรู้สึกถึงความยากยกขึ้นนับ สาม สี่ล็อกลำตัวนิ่งๆค่ะ คว่ำสะโพกลง ขออีกห้าค่ะ สี่เยี่ยมมากไป ท่านี้เซลลูไลท์ต้นขานะคะลดลงกระชับแน่นอนค่ะเตรียมเปลี่ยนข้างค่ะดึงขากลับมา ยกขาออกมาด้านข้าง ท่านี้พร้อมไปแล้วไปเลยหนึ่งไป นับสองเกร็งสะโพกต้นขาไว้ล็อกลำตัวนิ่งๆคว่ำสะโพกไม่ให้ลำตัวแกว่งไปมาขออีกห้าครั้งลดต้นขาของเรา สาม ส อง และหนึ่งดึงเข่ากลับมานั่งทับส้นเท้าหายใจเข้าออกลึกๆ สิบลมหายใจ สำหรับยามเช้าเรามาออกกำลังกายง่ายๆด้วยกันแบบนี้ จากนั้นดึงลำตัวขึ้นมา ใครไหวยกขาลอยและค้างไว้ ค้างไว้นับเก่งสะโพกต้นขาไว้นะคะนับ ห้า สี่ สาม สองและหนึ่งเปลี่ยนข้างค่ะเวลาเรายกขาลอยให้เราเกร็งในส่วนของสะโพกต้นขาแฮมสตริงของเราด้านหลังขาของเรานะคะเซลลูไลท์จะลดลงแน่นอนค่ะเมื่อเราทำต่อเนื่องเกร็งไว้นะคะ สาม สอง และหนึ่งจากนั้นดึงลำตัวกลับมานั่งทับส้นเท้ามือทั้งสองประสานยืดขึ้นเหนือศีรษะแขนทั้งสองแนบใบหู หายใจเข้าออกลึกๆ สิบลมหายใจ เวลาเราหายใจนะคะ หายใจเข้าออกให้เต็มปอดเลยร่างกายของเราจะได้รับออกซิเจนมากขึ้นแข็งแรงขึ้นหัวใจแข็งแรงนะคะเมื่อเราออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันค่ะ จากนั้นค่ะค่อยๆโน้มตัวลงมามือวางด้านหน้ามือฝั่งตรงข้ามสอดลงไปนะคะ แล้วก้มศีรษะลง เรามายืดไปด้วยกันวางสะโพกไปที่ส้นเท้าเลย ห้าลมหายใจ จากนั้นเปลี่ยนข้าง ทำเหมือนเดิมวางมือลงมามืออีกข้างหนึ่งสอดเข้าไปเลยยืดในส่วนของหัวไหล่ผ่อนคลายยามเช้า สอง และ หนึ่งจากนั้นค่อยๆดึงลำตัวขึ้นมา มือทั้งสองเหยียดขึ้นด้านบน สำหรับวันนี้ค่ะ เรียบร้อยไปแล้วค่ะออกกำลังกายหัวใจแข็งแรงไปด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะต้นขา firm กระชับรู้สึก firm ขึ้นไหมคะอาจจะเหนื่อยๆล้าๆนิดนึงนะคะเพราะว่าเราออกกำลังกายใช้แรงจากต้นขาเยอะหน่อยนะคะการออกกำลังกายนะคะจะให้ได้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมเนี่ยเราต้องทำให้ได้ประมาณ สามถึงห้า ครั้งต่อสัปดาห์นะคะครั้งหนึ่งนะคะอย่าให้น้อยกว่า สามสิบ นาทีค่ะในส่วนของการทานอาหารก็มีผลมากๆเลยค่ะการทานโปรตีนนะคะให้เพียงพอก็จะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อค่ะแต่ถ้าใครไม่มีเวลานะคะก็แบบครูซาร่าเลยค่ะเลือกโปรตีนพืชแองเจไลท์ค่ะเป็นตัวเสริมนะคะสำหรับตัวนี้นะคะช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้เป็นอย่างดีค่ะ แล้วเรามาออกกำลังกายนะคะกับรายการ Morning Fit with Zara ค่ะสุขภาพดีฟิตเฟิร์มยามเช้าไปด้วยกันทุกวันจันทร์อังคารและพุธหลังเคารพธงชาติแล้วเรามาพบกันค่ะ